ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว โรคมารรุกรานชิงหยุนเรา อาจารย์สั่งพวกข้าร่วมแรงร่วมใจตีร่นพวกมัน อาจารย์ไปสำนักซูซันแล้ว แต่ว่าก่อนไปนางกำชับข้าว่าต้องมอบจดหมายกับถุงเงินนี้ให้เจ้า พวกศิษย์พี่รอเจ้าอยู่แล้ว รีบไปแท่นบูชาความลับฟ้าเถอะ
แท่นบูชาความลับฟ้า ซ่อนคัมภีร์ความลับฟ้าไว้ คัมภีร์ความลับฟ้าไขทุกสิ่งบนโลกนี้ เจ้าต้องไปหาคัมภีร์ความลับฟ้ากับศิษย์พี่ชิงหงด้วยกัน เพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของชิงหยุน
คัมภีร์ความลับฟ้าจะต้องถูกหินความลับฟ้าผนึกอยู่ในแท่นบูชา ข้าลองอยู่นานก็เปิดไม่ออก คิดว่าหินความลับฟ้ากำลังรอคอยผู้มีวาสนา เจ้าไปลองดูสิ ปีศาจโลกมารเคลื่อนไหวเข้าดินแดน เจ้าสำนักไม่อยู่ เจ้าต้องรับหน้าที่พาเหล่าศิษย์ชิงหยุนไปกำจัดพวกมัน
ใครอู้ คือผู้ดูแลให้ข้ามารอเจ้าที่นี่ เขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญคุยกับเจ้า
หลายวันก่อน อาจารย์เจ้านำเมล็ดแตงโมพันธุ์ใหม่จากเขาซูซันมาให้ข้า แตงที่ออกผลหอมหวานชื่นใจ รสชาติดียิ่งนัก อาจารย์ของเจ้าชอบมาก สั่งให้เจ้าไปปลูกอีก ไม่อาจขัดคำสั่งของอาจารย์ได้ มีเวลาบ่นอยู่ที่นี่ ยังไม่รีบไปปลูกแตง
ผู้ดูแลให้ข้าเก็บแตงหนึ่งลูกเอาไว้ให้เจ้า
อะไรนะ หอมจัง ทำข้านอนไม่หลับเลย แตงกวาหยกกิเลน ว้าว อร่อยมากจริงๆ ได้กินของอร่อยเช่นนี้ งั้นข้าจะให้เจ้าดูของดี ในมอเงินตำลึงของข้ามีไอเทมล้ำค่ามากมาย ขายสัตว์เลี้ยงนี่ ข้าจะยอมตัดใจขายให้ก็แล้วกัน น่ารักเหมือนข้าเลย น่ารักและแข็งแกร่ง ยังมีสกิลใหม่ด้วยนะ